เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติของจิต เวลาท่านเห็นอะไรฟังอะไร ท่านจะรู้สึกทันทีว่ายินดียินร้าย แล้วก็มีการปรุงแต่ง แล้วท่านมีการกระทำนะคะเป็นธรรมชาติของจิตที่เป็นแบบนั้น ถ้าเกิดเรารู้ธรรมชาติของจิต แล้วเราสามารถที่จะเข้าใจได้ว่ามันเป็นแบบนั้นเอง มันไม่ใช่เป็นอะไรที่จีรังถาวร และมันไม่ใช่เป็นตัวเราจริงๆ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะปล่อยวางอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เช่น ทรัพย์สมบัติไม่ใช่ของเรา แม้กระทั่งร่างกาย แต่ว่า ตาของมนุษย์เนี่ยอาจจะมองเข้าใจได้ยาก เพราะว่ากิเลสมันครอบคลุมไปหมดนะคะ ตอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ยพระพุทธองค์ยังบอกว่าไม่อยากจะมาให้ทำเพราะว่าไม่ค่อยคิดว่าคนคงไม่เข้าใจจนกระทั่งพระพรหมเนี่ยต้องมาบอกว่า พระพุทธองค์ยังมีคนที่มีกิเลสธุลีในตาน้อย มาแสดงธรรมเถอะ พระพุทธองค์ก็เลย simplify สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ให้กลายเป็น cause and effect ก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะฉะนั้นทุกข์สมุทัยก็เป็น cause and effect คือเหตุกับผล ถูกไหมคะ นิโรธกับมรรคนิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุ เหตุกับผล เพราะฉะนั้นท่านก็ simplify จากปฏิจจสมุปบาททุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยให้กลายเป็นอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยคู่หนึ่ง นิโรธกับมรรคคู่หนึ่ง แล้วก็กลายเป็นเหตุเป็นผลหมดตามที่ธรรมะของพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ แต่เราสามารถที่จะ apply ความรู้ของพระพุทธองค์ได้กับทุกๆอย่างถ้าเกิดเราเข้าใจนะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับความรัก นะคะ ความรักตอนนี้ก็ทุกคนมีความรัก ความรักมันเป็นเหมือนกับอะไรเดีย มิส t รีเหรอ นึกออกไหมฮะ บางทีเราก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ มันจะเกิดขึ้นตอนไหน มันมายังไง บางทีความรักของคน คู่หนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ บางทีความรักของคนก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็บอกว่าควบคุมไม่ได้เมื่อกี้บอกว่าเป็นเหตุเป็นผลนี่ ก็จริงนะคะ มันเป็นเหตุเป็นผล แต่ว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยมันถ้าเกิดคุณจะรักใครก็ต้องมีเหตุปัจจัยว่าคุณต้องมาเจอกัน ถูกไหมตาสัมผัสตามอง ถ้าเกิดคุณไม่มาเจอกัน คุณก็ไม่มีความรักจริงไหมเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยมันก็จะมา ถูกไหมคะ แต่มันมากกว่านั้น มันไม่ใช่ว่าเหตุและปัจจัยพอมาเจอกันปุ๊บเราจะปิ๊งปัง เป็นเพราะชอบเหมือนกัน เป็นเพราะว่าอัธยาศัยคล้ายกันเป็นเพราะว่าศีลธรรมเสมอกันก็เลยรักกันมันก็ไม่ใช่ จริงไหมเพราะว่าไอ้ความที่เห็นรูปเนี่ยเกิดสบายใจเกิดชอบเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เราต้องการจะเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มีเหตุและปัจจัย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับให้มันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นเอง บางทีเราก็ไม่รู้ตัว แต่มันมีเหตุและปัจจัยเสมอนะคะ ทีนี้บางทีเราเกิดไป ปิ๊งใคร เพราะว่าเราเห็นภาพ เราได้ยินเสียงแล้วเราสบายใจ เรามีความรู้สึกเรา happy เราสบายใจที่อยู่คนเนี้ยเพราะฉะนั้นการปรุงแต่งสังขารต่างๆมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปใกล้ๆคนคนนี้อยากไปอยู่ใกล้ๆบ้านเขาอยากจะไปขี่จักรยานอยากจะไปพูดคุยมันก็ก่อให้เกิดเหตุปัจจัยเกิดเป็นความรักขึ้นมา นึกออกไหมฮะเพราะว่าไอ้ใจมันบันดาลเพราะมันชอบไปแล้วซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไม ความรักเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผล นะคะเหตุรักเพราะเขารวยแต่ไม่ใช่ความรักนะความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าบางทีเรายังไม่รู้เหมือนกันนะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างมาก แต่ว่าเวลาเราเกิดความรักขึ้นมากับใคร แล้ว เราก็จะมีดวงใจที่แบบพองโตนะคะจิตที่มีความรักก็มีเมตตาอยากให้เขามีความสุข แล้วก็สมองก็จะหลั่งสาร โดปามีนนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่นหน้าตาเป็นสีชมพูหน้าตาสดใสตาเป็นประกายอะไรไปหมดมันเชื่อมกันไปหมดนะคะเสร็จแล้วเราก็ชอบเขาแต่เผอิญ คนคนนั้น ไม่ได้ปิ๊งกับเรา มันไม่ใช่ว่าไปปิ๊งใครแล้วเขาจะปิ๊งตอบเสมอไปถูกไหมคะความรักเกิดขึ้นกับเราแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้รักเราถูกไหมคะเราทำยังไงดีอ่ะ เราบอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ดีเหรอเขาถึงไม่รักเรามันก็ไม่ใช่ เราต้องเข้าใจว่าเหตุและปัจจัยมันทำให้เขาไม่ได้มีความรักกับเรา เราก็ ดูความรักของเราเราก็ถนอมความรักของเราไว้อย่างน้อยๆเราก็มีความรักเกิดขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะให้เขามีความสุขนะคะจิตใจที่มีความรักเมตตามันดีกว่าจิตใจที่มีความเกลียดอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าเวลาคนเจอใครกับใครเนี่ยมันก็จะมีชอบไม่ชอบแล้วก็เฉยๆแต่พัฒนาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปรักใครแล้วเขาไม่รักตอบเราก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปบอกว่าเธอต้องรักฉันนะเพราะฉันรักเธอแล้วเธอต้องรักฉันอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าท่าเพราะว่าเราไม่สามารถจะบังคับใครได้ แม้กระทั่งตัวเองก็ตามนะคะเพราะความรักมันเกิดขึ้นมีเหตุและปัจจัยแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร นะคะแต่ถ้าเกิดเราไปรักใครคนหนึ่งแล้วเกิด อะไรเดีย มีคนมารักเรา นะคะแล้วเราก็ไม่ได้รักเขา สมมติผู้ชายมารักเราเราไม่ได้รักเขาทำยังไงดีก็มีผู้หญิงหลายคนผู้ชายหลายคน ก็จะมีความรู้สึกว่ามารักฉันก็จะแต่ว่าฉันไม่ได้รักเธอแต่ก็ไม่ได้บอกความจริงแต่ว่าหาประโยชน์ take advantage นะคะหาประโยชน์ก็คือว่าเขามารักเราก็จะดีนะเดี๋ยวไปกินข้าวกันให้เขาจ่ายสตางค์ดีนะผู้ชายมารักเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้แต่โดยที่ไม่ได้รักเขาก็คือไปหลอกเขานั่นเองแต่พอมาถึงมาจริงๆแล้วเกิดไปปิ๊งกับใครคนนึงแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้รักเธอเนี่ยนะสมมติแล้วก็ไปหลอกเขามันก็ทำให้เกิดความอะไรอะเกิดความหลอกลวงซึ่งกันและกันสิ่งที่คุณทำกับความรักของคนที่คนอื่นเขาให้คุณเนี่ยในที่สุดคุณก็ต้องรับกรรมอันนั้นคือคุณ treat ความรักของคนอื่นกับคุณอย่างไรแล้วคุณไป take advantage เขาไปหาประโยชน์จากเขาอย่างไรสักวันหนึ่งเวลาคุณ ไปรักใครขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้รักคุณเขาอาจจะหลอกคุณก็ได้เพราะว่ากรรมเนี่ยมันมีจริงนะคะคุณทำยังไงความรักความรักก็ทำอย่างนั้นกับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องถนอมความรักของคนอื่นให้ดีว่าเขามารักเราแล้วเราไม่รักเขาก็ต้องบอกเขาไป ว่าขอบคุณนะ ที่มารักฉันแต่ว่าฉันเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนความรักของคุณได้เราก็เป็นเพื่อนกันเถอะ เปิดด้วยความแฟรงค์นะคะด้วยความจริงใจเพราะว่าจะได้ไม่หลอกลวงกันเขาก็สามารถที่จะรับได้ว่าโอเคเข้าใจนะคะว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ โอเคอันนี้ก็ผ่านไปแต่ถ้าเกิดว่า
ถ้าเราทุ่มเทเพื่อพิชิตให้เขารักเรา มีวัตถุประสงค์แรกเลยอยากจีบอยากให้เขารักเรา
ใช่
ผิดไหม
ไม่ผิดเพราะว่าเราก็ทำแล้วนะ เพราะว่าจิตใจเราบงการ จริงไหมเพราะเรารักเขาถูกไหม
แต่วันหนึ่งเราหมดความต้องการนั้นนะมันแค่ความชนะความอยากที่จะ
มันก็ไม่ใช่ความรักสิคะมันก็เป็นความอยากจะเอาชนะ ถูกไหมมันไม่ใช่ความรักเพราะความรักมันไม่ใช่ความอยากจะเอาชนะไม่เหมือนกันอันนั้นเป็นความอะไรอะเป็นจิตใจที่ไม่ดีคือจิตใจอยากจะเอาชนะ อยากจะเห็นเขาขมขื่น
ซึ่งเราไม่เคยถูกสอนเรื่องความรักในห้องเรียน
อยากจะแก้แค้น ถูกเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นบางทีอันเนี้ยนะคะผู้หญิงก็ take advantage สมมตินึกออกไหมและเวลาเราไปบอกสักวันหนึ่งมีแบบนี้นะคะก็หลอกลวงไปเพราะฉะนั้นบางทีผู้ชายก็แค้นนะคะนึกว่าผู้หญิงรักค่ะ ก็อาจจะจัดการอะไรก็ได้โดยที่เวลาผู้หญิงไปเจอคนใหม่เขาก็ทิ้งคนนี้ไปนึกออกไหมเขาก็ไม่อาจจะไม่เข้าใจ พอเสร็จแล้วมีพอไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมารักเราแล้วเราก็บอกว่าโอเคเราไม่รักหรอกนะ ยังรักไม่ได้เราไม่ take advantage เขาพูดตรงไปตรงมา แต่ผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าไปดูถูกความรักของผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาให้เราเพราะเราไม่รักเขาเราก็อุตส่าห์ไปพูดสมน้ำหน้าเขาหน้าอย่างเธอเหรอมารักฉันเธอเป็นยังไงไปพูดดูถูกความรู้สึกของเขาที่เขามารักเรามีไหมคะก็มีนะคะผู้หญิงที่บางทีแบบว่าอะไรนะหมาแหงนดูเครื่องบินอะไรใช่ไหมเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไรก็คือว่าฉันเนี่ยนางพญาเธอเป็นใคร มารักฉันอะไรเงี้ยมันเป็นการดูถูกความรักของอีกคนหนึ่งอย่างมากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปดูถูกความรักของอีกคนหนึ่งที่มารักเราเขาก็มีความรู้สึกว่าโกรธถูกไหมคะเพราะไปดูถูกความรู้สึกความรักของเขาเขาก็อาจจะแก้แค้นก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง ไปดูถูกความรักของคนอื่นที่เขาให้มานะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาไปดีๆนะคะว่าเข้าใจแต่ว่าเราไม่ได้รักแต่อย่าไปสร้างความแค้นเพราะว่าไปดูถูกเพราะว่าความรักของใครเขาก็มีความหมายเหมือนกันมนุษย์มีความหมายเท่ากันไม่ว่าจะ ชาติใดภาษาใด นะคะหน้าตาเป็นอย่างไรฐานะเป็นอย่างไรความรู้สึกเหมือนกันหมดเพราะเป็นมนุษย์ถูกไหมคะเราควรจะ treat ดูแลเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งเราก็เป็นมนุษย์แบบนั้นเหมือนกันเราทำอะไรไว้เราก็ได้อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราโชคดีเราเกิดเป็นรักใครขึ้นมาคนหนึ่งแล้วคนนั้นเขารักตอบ ด้วยเหตุผลที่ว่า นึกออกไหมฮะเหตุและปัจจัยสมดุลกันเรารักกันแล้วเราก็เกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็แต่งงาน บางทีก็มีลูกบางทีก็ไม่มีลูกบางทีก็อยู่ด้วยกัน อาจจะ3 เดือนปีหนึ่ง ก็ตั้งอยู่นะคะแล้วมันก็เกิดดับตลอดเวลาไอ้ความรู้สึกทุกวันเนี่ยถูกไหมมันเกิดดับความรักมันก็มีอยู่เรื่อยๆเกิดดับไปจนกระทั่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ความรักมันหมดไป โดยไม่รู้ตัวไม่รู้เกิดอะไรขึ้นความรักมันไม่มีแล้วซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนหลายๆคนที่ เวลารักกันเป็นคู่นะคะอาจจะหายไปอยู่กันด้วยกันปีหนึ่งหาย2 ปีหาย3 ปีหายทางตำราบอกว่า7 ปีหายนะ 7 year each นะคะหรือว่าบางคนก็บอกว่า20 ปีหาย มีเหมือนกันเนาะมีลูก3 คน ลูกโตแล้ว นะคะคนบางคนผู้ชายบางคนก็บอกว่า ลูกโตแล้วเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วเขาหมดภาระแล้วเขาขอไปเถอะ นึกออกไหมฮะความรักมันหมดเขาไม่อยากจะแกล้งอีกต่อไปนี่เขารอมานานแล้วอะไรเงี้ยก็มีความอดทนหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นความรักมันหมดไปอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง ทุกอย่าง apply ไปหมดความรู้สึกของเราก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักมันอาจจะหมดไปจากหัวใจของใครบางคนก็ได้แต่มันอาจจะหมดไม่เท่ากันถูกไหมคะบางทีผู้ชายหมดก่อนบางทีผู้หญิงหมดก่อนถูกไหมด้วยเหตุและปัจจัยอะไรเราก็ไม่ทราบอาจจะมีเหตุและปัจจัยนั่นแหละนะคะอาจจะมีมือที่3อาจจะไม่มีก็ได้ มันจะหายไปเฉยๆเราจะไปควบคุมได้ไหมเราจะไปบอกได้ไหมกลับมารักฉันเถอะ ฉันทำผิดอะไรเธอถึงไม่รักฉันมีเหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่รักฉันอีกแล้วฉันทำดีทุกอย่าง มันไม่ใช่ เรื่องนั้น ไม่ใช่เรื่องเหตุเรื่องผลอะไรเลยมัน just ความรักมัน just หายไป มันเป็นธรรมชาติ ถูกไหมคะมันเป็นธรรมชาติถ้าเกิดเราซื่อสัตย์กับตัวเองเราก็จะรู้ว่าบางทีเราอยู่ด้วยกันเป็นคู่กันเนี่ยความรักเราไม่มี แต่เราอยู่กันเป็นเพื่อนด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไปเจอคนที่เขารักขึ้นมาใหม่เขาก็อาจจะไปก็ได้ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราหายไป เกิดอะไรขึ้นกับเรา เราก็ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องตีโพยตีพายไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องตำหนิติเตียนอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำไมเธอถึงเป็นคนไม่ซื่อตรง อะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเรื่องอะไรที่ ไม่ต้องเข้าใจมันเป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตของความไม่เที่ยง ของทุกๆอย่างของความรู้สึกความเศร้าความโกรธความทุกข์รวมทั้งความรักด้วยก็จะเข้าใจแล้วว่าความรักมีเวลาของมัน มีซีซั่นของมัน ที่จะอยู่และที่จะไป เราไม่สามารถที่จะไป ไปอะไรอะไปติดสินบน ให้ความรักมันยังคงอยู่ได้เธอรักฉันจ่อนะฉันจะให้เธอ10 ล้านเนี่ย มันเป็นไป ไม่ได้อะก็หลอกๆไปอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแล้วเราก็บอกโอเค เราก็มาดูตัวเราเองนะว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีความรักขึ้นในหัวใจแล้วก็อยู่สักพักหนึ่ง เขาก็ยังจากเป็นบางทีเขาก็ต้องจากตายนะคะจากเป็นกับจากตายนี่มันก็ต้องจากเหมือนกันพอเราเข้าใจธรรมชาติปุ๊บเราก็เข้าใจได้ เราก็จะไม่ไปว่าเขา เราก็จะไม่ไปติเตียนเขาและเราก็จะไม่โทษตัวเองว่าเราไม่ดีตรงไหนปรับปรุงตัวเองยังไงให้เธอมารักฉันอย่างเก่า นึกออกไหมเรียกร้องความรักซึ่งมันก็ไม่มีความจำเป็นมันไปแล้ว เราก็ยอมรับมันแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆความรักอยู่กับเรา เป็นเวลา3 ปีนะ5 ปีนะ10 ปีนะมีลูกด้วยกันนะ ลูกก็โตแล้วดีนะเธอไปเถอะ let it go นะคะก็ปล่อยไปแล้วเราก็เปิดหัวใจใหม่นะคะถ้าเกิดเรายังอายุไม่มาก60ก็ยังเปิดหัวใจได้นะคะอาจจะมีความรักเกิดขึ้นมากับเราอีกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อย่างไรมันอาจจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงทั้งผู้หญิงผู้ชายเท่ากัน ในแง่ของความรักหายถูกไหมมันเป็นธรรมชาติเป็นมนุษย์เหมือนกันจริงไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย มนุษย์หลายๆคนก็คล้ายๆว่าทนอยู่ด้วยกันบางคู่เขาถึงบอกเขาไม่อยู่ด้วยกันเพราะเขาอยู่ด้วยกันมันไม่มีความรักอยู่ เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้ลูกเขาอาจจะมีปัญหา ไปดีกว่าก็เป็นความซื่อตรงของตัวผู้ชายเองหรือตัวผู้หญิงเองนึกออกไหมคะว่ามีความซื่อตรงต่อความรู้สึกนะคะก็ขอไป เพราะฉะนั้น การที่ผู้หญิงเนี่ย มีหน้าที่การงานสามารถเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยการจากกันเนี่ยด้วยการ แยกกันเนี่ยมันก็มีได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องพึ่ง ฐานะเศรษฐกิจแล้วแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันทำได้ยากนะคะแล้วก็ผู้ชายก็เลยมีหลายๆคนถ้าเกิดว่ามีเศรษฐกิจที่ดีเพราะบางทีเนี่ย ไม่เข้าใจนะคะว่าบางที สัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็เป็น สัตว์โลกประเภทหนึ่งเนาะสัญชาตญาณในการที่จะแพร่พันธุ์สืบพันธุ์เนี่ยดำรงพันธุ์เนี่ยมันมีอยู่นะคะแล้วมันก็มีอยู่สตรองด้วย แข็งแรงมากนะคะท่านก็จะเห็นว่าราคะทำนองเนี้ยมันติดหนึบ ลึกมากแม้กระทั่งพระอนาคามีถึงขั้นนั้นนะฮะอรหันต์ถึงจะสามารถที่จะเลิกได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ driven ชีวิต part หนึ่งของชีวิตคู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการศึกษาเหมือนกันนะว่าทำไม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันถึงมีคู่ไม่เหมือนกัน บางคู่เนี่ยสัตว์บางประเภทจะมีตัวเมียหลายตัว บางประเภทมีตัวเมียตัวเดียวซึ่งน้อยมากถ้าเกิดเราศึกษาพฤติกรรมนะ บางประเภทผู้ชายแล้วมนุษย์ล่ะมีกี่คนนี่นะเขาก็ศึกษา psychology เหมือนกันแล้วเขาก็ออกมาในทำนองที่ว่า ถ้าเกิดว่าผู้ชายไซส์ขนาด มากกว่าผู้หญิงตัวเมียมากๆเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนหลายๆตัวถ้าเกิดไซส์ขนาดของผู้ชายที่ใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อยก็อาจจะมี a few คือ 3-4 ถ้าเกิดว่าตัวผู้กับตัวเมียขนาดเท่าๆกันก็อาจจะ1 ต่อ 1นะคะเช่นชิมแปนซีอะไรเงี้ยเขาก็ observe มานะคะแต่อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของการที่เขาไปศึกษามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยพอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจว่าความรักหายเราเข้าใจว่าสิ่งที่ดีมันควรจะเป็นอย่างไร เราไปความทุกข์ก่อให้เกิดความทุกข์กับใครไหม ในกรณีที่ว่าเราสร้างความทุกข์ให้กับใคร ขนาดไหนเพราะว่าความต้องการของเราเองในแง่ของเห็นกามสุขกามคุณ5อะไรเงี้ยนะเราก็จะไปมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างมากเพราะฉะนั้น ทางศาสนาพุทธนะคะเขาก็ถึงบอกว่าเราต้องมีความอดทนนะอดทนอดกลั้นต่อตัณหาราคะอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ต้องมีศีลธรรมที่ว่าติดแน่นอยู่ในจิตใจแล้วก็คอยดูเหตุ ตัดเหตุ ไม่ให้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปเจอปิ้งกับใครถ้าเกิดเราไม่ค่อย เราคอยระวังนะคะรวบสำรวมอินทรีย์ พระพุทธองค์บอกว่าถ้าเกิดอยู่สำรวมอินทรีย์เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะคะ เหมือนกับแผล ที่ในตัวเราคอยปิดแผลไม่ให้ใครมาแตะเพราะมันจะปวดเจ็บเพราะฉะนั้นเราควรจะสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นเนี่ยให้มันคอยระมัดระวังไม่ให้มีตัณหาราคะ หรือว่าความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นนึกออกไหมมันก็สามารถที่จะป้องกันอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยเป็นธรรมดานะคะอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังในแง่ของความรักนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับนักศึกษาใครก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ชีวิตคู่ต่างๆมันก็เป็นเหตุและปัจจัยนะคะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันเป็นเพียงแต่เหตุและปัจจัยทำให้เกิดขึ้น แล้วบางครั้งเนี่ยผู้ชายบางคน ก็มีความรู้สึกว่า guilty สังคมประนามหลายๆอย่างแต่บางครั้งเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะ อะไรเดียวควบคุมไม่ได้ ชีวิตของเราบางทีเราควบคุมไม่ได้เรื่องจิต ถ้าเกิดเราไม่ถูกฝึกมาแต่ถ้าเกิดเราฝึกมาอย่างดีตั้งแต่เด็กตั้งแต่ศึกษาธรรมะเนี่ยนะฝึกจิตฝึกใจเข้าใจว่ารักแล้วชอบนะ เรารู้ว่าเราชอบ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราชอบใครมันไม่สมควรนะเพราะว่าเรามีภรรยาอยู่สมมตินะคะ เนี่ยเราก็จะตัดความรู้สึกที่มันจะ develop เป็นความรักขึ้นมาเพราะว่าเรามีสติรู้แล้วว่าเราก็จะเริ่มชอบคนคนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ตัว นึกออกไหมคะเราไม่รู้ว่าเรามีสติเรารู้ว่าเราชอบแล้วนะเรากำลังจะเวอร์ไปแล้วนะ มันก็จะไปเรื่อยๆจนในที่สุด เรียบร้อยนะคะสุดที่จะ ป้องกันได้เพราะสติเนี่ยเป็นตัวบอกเราว่าเรากำลังเกิดอารมณ์ใดนะถ้าเกิดเรามีความโกรธโมโหอะไรกับใครถ้าเกิดเราหัดรู้สึกตัวว่าฉันหงุดหงิดนะ ทำอย่างเงี้ยกับลูกทำอะไรบางอย่างเนี่ยหงุดหงิดแล้วบอกตัวเองว่าหงุดหงิดนะ นึกออกไหมไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดเนี่ยมันจะไม่พัฒนา ให้เป็นความโมโห นะคะเพราะว่าท่านรู้ตัวตลอดเพราะว่ามันมีดีกรีของมันเวลาเราจะโมโหสุดขีดจะไปทำอะไรที่เป็นการกระทำเนี่ยมันมีความไม่ชอบใจมาตั้งแต่แรกๆนะคะไม่ชอบใจ ไม่ค่อยดีนะหงุดหงิดนะมันมี stage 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 จนกระทั่งโมโห แล้วก็จัดการแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ดีโมโหผัวเสร็จนะคะมันจะต้อง มีอะไรที่ซ้ำๆถ้าเกิดเราสังเกตนะคะอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยได้สอนเรื่องนี้ไว้ก็คือ impermanence ความไม่เที่ยงเหมือนมนุษย์เราก็วิปลาสไปว่าเห็นทุกอย่างมันเที่ยง เห็นทุกอย่างสวยงาม ซึ่งจริงไม่ใช่สวยงามนะคะถ้าเกิดร่างกายเราบอกผู้หญิงคนนี้สวย มองจริงๆสวยไหมเนี่ย นะคะมองเห็นสิ่งที่สวยงามสิ่งที่ไม่สวยงามว่าสวยงามก็เรียกว่าวิปลาสนะคะอันที่สองวิปลาสอันที่สามก็คืออะไรดีคะเห็นความสุข จากกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่เรา happy ชอบเพลิดเพลินติดกับมันยึดติดกับมันเนี่ย เห็นว่าเป็นความสุขเนี่ย มันเป็นความทุกข์ เพราะอะไรฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไม่อยู่กับเราตลอดไป สิ่งที่ท่านเสพเนี่ยมันไม่อยู่ ถูกไหมมันจะต้องเชนมันต้องเปลี่ยนมันไม่อยู่กับเราเพราะฉะนั้นสุขวันนี้มันจะเป็นสุขตลอดไปได้ยังไง เพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะให้มันอยู่ตลอดไปได้มันก็ต้องหายไปจริงไหมแล้วมันก็มีความทุกข์แทนถ้าเกิดว่าท่านมีความสุขกับอะไรบางอย่างที่มากเกินไปเวลาท่านไม่มีท่านก็จะมีความทุกข์แทนเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงได้สอนให้ สำรวม ปัจจัยนิสิตศีลก็คือว่าสังรวมในปัจจัยสี่ อย่าให้เพลิดเพลินกับ อะไรอะอาหารที่อยู่เครื่องดื่มอาศัยหรือว่าลาภยศสรรเสริญอะไรที่มันเป็นสมมุติมากเกินไปเพราะว่าติดยึดเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาไม่มีจะมีความทุกข์มากนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปหลงยึดว่าเป็นตัวตน มีตัวมีตนเนี่ยจริงๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มี นึกออกไหมกลายเป็นการเป็นผอ.การเป็นอาจารย์การเป็นคนนู้นคนนี้เนี่ยมันไม่มีจริงๆมันเป็นสิ่งที่สมมุติเขาสมมุติขึ้นมาแล้วโลกใบนี้เป็นมายาจริงๆแล้วเราก็คือธาตุก็คือจิตที่มันเป็นปัจจุบันขณะเกิดดับเกิดดับเราไม่มีตัวจริงๆเลยเราไม่ใช่เป็นใครเขาอุปโลกขึ้นมาอันเนี้ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าเห็นปุ๊บเวลาเรา อะไรอะไม่ได้อะไรดังใจไม่ได้โปรโมชั่นไม่ได้เงินเราก็โอเค เพราะว่ามันเป็นแค่สิ่งภายนอกซึ่งไม่ใช่จริงๆเรามีปัจจัยสี่ครบแล้วเราจะไปอะไรมากมายความทุกข์เราก็ค่อยลดน้อยลงเพราะว่าเราไม่ได้ไปยึดติดกับสิ่งที่เราเข้าใจแล้วมันไม่ใช่เป็นสาระนึกออกไหมคะอันนี้ก็เลยมองว่าวิปลาสสี่ประการที่เรามองเห็นผิดไปก็คือเห็นสิ่งที่ ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสิ่งที่เป็นสุขกามคุณว่าเป็นสุขแต่จริงๆมันไม่ใช่สุขเพราะว่ามันไม่อยู่กับเราตลอดไป มันจะต้องหายไปทุกอย่างเลยนะความพลัดพรากอะไรเนี่ยมันหายไปทุกอย่าง อันที่สามก็คือเห็นว่ามีตัวมีตน เป็นนู่นเป็นนี่เป็นเราเป็นเขาเป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งจริงไม่มีถูกไหมมีแต่การเกิดเนี่ยตั้งอยู่ดับไปปัจจัยแม้กระทั่งจิตมันก็เชนเสมอ มันไม่มีตัวตนจริงๆแต่ว่าเราไปหลงยึดติดขึ้นมาเมื่อไหร่หลงยึดติดว่าอะไรก็แล้วแต่ เป็นของเราก็จะมีความทุกข์เกิดเมื่อนั้นนะคะอันที่สี่ก็คือเห็นว่า สิ่งใดที่ไม่งามว่างาม ก็คือเห็นสิ่งทุกอย่างเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งมนุษย์เนี่ยนะคะผู้หญิงเห็นว่ามันงามก็เลยหลงติดใจแต่จริงไม่งามดูละเอียดเรียบร้อยเต็มไปด้วยนึกออกไหม มูดเป็นเหงื่อไหลอะไรไปหมดก็มองไม่เห็นอันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์บอกว่า มองไม่เห็นความจริง นะคะเป็นความจริงที่ simple ไหม <laughs> มันก็พูดง่ายๆเห็นไหม simple พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ตรัสรู้ cause and effect ทุกอย่าง พึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกันไม่สามารถอยู่เป็นเอกเทศได้ มีเหตุและมีผลท่านให้เชื่อเรื่องของกรรม การกระทำของเราจะอยู่กับเราไม่สามารถที่จะ ล้างบาปได้ นะแต่ว่าทำบาปของท่านให้เบาบางลงได้ด้วยการกระทำปัจจุบัน ที่ดีที่เป็นกุศลนะคะซึ่งตามศีลตามอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้เน้นย้ำว่าชาวพุทธไม่ได้เชื่อเทพเจ้าไม่ได้เชื่อโชคชะตาไม่ได้เชื่อโชคอำนวยแต่เชื่อเรื่องการกระทำของเราว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดก็คือการกระทำสิ่งที่เป็นมงคลนะคะพระเจ้าตรัสรู้แบบนี้แล้วก็เลยมาบอกว่าเรามองเห็นความเป็นจริงอีกไหมว่าทุกอย่างที่เราเป็นแบบนี้มันเป็นไตรลักษณ์3อย่างนะคะก็คือไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกขังก็คือ change เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่มีตัวตนจริงๆ ซึ่งคิดยากแต่ว่าก็ลองพิจารณาดูท่านจะเจอความจริงอันนี้เสมอถ้าเกิดว่าท่านฝึกปฏิบัตินะคะแล้วก็มีอะไรอีกมากมายที่พระพุทธองค์สอนนะคะแล้วก็เป็นวิธีทางที่ควรจะทำนะคะอันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่า simple ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ยมองดูว่ามันยากไม่รู้เรื่อง แต่มันก็ simple ตามที่ว่ามาเนี่ยนะคะ impermanence ทุกคนจำได้ cause and effect เป็นเหตุและเป็นผลเป็น science นะคะ มีเหตุ มีผลนะคะธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธองค์บอกเหตุแห่งธรรมนั้นแล้วก็ความดับของธรรมนั้นนะคะอะไรนะ อะไรนะ คาถาเยธัมมาเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสันตโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสัมมโนอันนี้คือสิ่งที่พระอัสสชิเป็นคนบอกให้กับโกริตะซึ่งก็คือพระสารีบุตรตอนที่พบท่านในกรุงราชคฤห์ที่พระสารีบุตรก็ไปเที่ยวมหรสพแล้วก็เจอพระอัสสชิแล้วถามว่าพุทธองค์สอนอะไร ก็บอกคาถาเยธรรมาอันนี้ทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธองค์บอกเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็น ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคซึ่งทุกคนท่องได้หมดแต่ทุกคนไม่เข้าใจ ว่าอันนี้มันเป็น essence มันเป็นความจริงแท้ๆมันเป็นหลัก ที่เราจะต้องใช้เหตุและผลและเราต้องใช้จิตของเรา พิจารณาใส่ใจหาเหตุผล ตามหลักของธรรมะและท่านก็จะเห็นความจริงทุกอย่างนะคะแล้วพระพุทธองค์ก็ สอนเรื่องอนัตตลักขณสูตรก็คือความไตรลักษณ์ของสรรพสิ่งทั้งหลายตามมาเป็นวันเป็นคาถาเป็นธรรมจักรกัปปสูตรธรรมตามมานะคะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์สอนเรื่องปฏิจจะแล้วและพระองค์ก็บอกทางด้วย อริยมรรคมีองค์8คือทางสายกลางที่ควรจะปฏิบัติแล้วพระพุทธองค์ปฏิบัติมาแล้วแล้วมาบอกเราเราไม่มีความสามารถปัญญาที่จะตรัสรู้เองได้สิ่งที่ทำก็คือฟังกัลยาณมิตรก็คือพระพุทธองค์ว่าท่านสอนอย่างไรแต่ท่านต้องมีศรัทธา ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างอาจารย์ไม่เคยมีศรัทธา นะคะไม่เคยมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าว่าท่านชาตินุ่งชาติหน้าอะไรไม่ได้สนใจ ธรรมะอะไรก็ท่องท่องท่องไป นึกออกไหมอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ท่องไปก็ไม่เข้าใจ นึกออกไหมทุกสมุทัยนิโรธมรรคท่องไปไม่เข้าใจ มีอะไรกัน พรหมวิหารสี่เมตตา มุทิกรุณามุทิตาอุเบกขาก็ฟังก็ท่องไปเข้าใจท่องได้แปลว่าอะไรแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงสอนเรื่องนี้เดี๋ยวคราวหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมีพรหมวิหารสี่ชื่อนี้นะคะแล้วก็ การที่ตรัสรู้ที่ว่าจะมีทางเดินมรรคเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างเนี่ยมันมีอริยมรรคมีองค์8แล้วเราก็ท่องท่องท่องไป แล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นแบบไหนซึ่งมันเป็นทางที่ปฏิบัติไปหมดนะคะก็เลยเล่าให้ฟังก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังคงจะ ฟังทัน <laughs> อาจารย์เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดเร็วขอพูดแทนตัวว่าอาจารย์นิดนึงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ simplify มาให้พระพุทธองค์สอนอะไรนะคะ cause and effect พระพุทธองค์ตรัสรู้อะไร เนี่ย cause and effect ปฏิจจสมุปบาท แล้วก็นิพพานแปลว่า ถ้าเกิดว่าท่านหมดกิเลสหมดตัณหา ท่านจะเป็นนิพพานคือท่านจะไม่มีสาเหตุที่ทำให้ท่านไปเกิดอีก สองอันนี้คือที่ท่านตรัสรู้นะคะแล้วท่านก็มา simplify สอนให้ กับปัญจวัคคีย์นะคะออกมาเป็นเรื่องของอริยมรรคมีองค์8คือบอกทางแล้วก็บอกเรื่องอริยสัจ4ให้เป็นอะไรที่เป็นเวอร์ชั่นง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นอริยสัจ4ก็คือเวอร์ชั่นของปฏิจจสมุปบาทนะคะที่ง่ายแล้วเสร็จแล้วท่านก็บอกเรื่องมรรคมีองค์8ว่าทำอย่างไรบ้าง8ข้อ8ประการเพราะว่าอริยสัจ4ก็คือมรรคด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอริยสัจ4คือ cover ทั้งหมดเสร็จแล้วต่อมาท่านก็อธิบายอีกนะคะเป็นเรื่องของไตรลักษณ์ ถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งชีวิตของมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งปวงบนโลกใบนี้ว่าทุกๆอย่างจะต้องเป็น เกิดและดับเสมอ มีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันอยู่คงทนไม่ได้ ในสภาพเดิมถูกบีบคั้นก็คือทุกขัง นะคะบีบคั้นฉะนั้นต้อง change ต้อง transform ต้องเปลี่ยนรูปร่าง แล้วก็ not self คือไม่มีแก่นสารไม่มีตัวตนจริงๆเพียงแต่เป็นเหตุและปัจจัยของจิตของนามซึ่งท่านก็ต้องไปศึกษาให้ละเอียดต่อไปนะคะในวันนี้ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ ถามมาได้นะคะ